นิทานเรื่อง ชาวนา กับวัวผู้ซื่อสัตย์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวนาคนหนึ่ง ชื่อว่านายแย้ม นายแย้มอาชีพหลักของแกคือทำนา เป็นชาวสวนชาวไร่ นายแย้มได้เลี้ยงวัวตัวหนึ่งมาตั้งแต่เล็ก นายแย้มรักวัวตัวนี้มาก ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี วัวตัวนี้เป็นวัวที่ดี เป็นวัวที่รักเจ้าของ เวลานายแย้มไปไหนมาไหน วัวตัวนี้ก็จะติดตามไปด้วย เพราะว่าเป็นวัวที่รู้ภาษารู้ใจนายแย้มมาก ทำให้นายแย้ม หลงรักหลงไหลกับวัวตัวนี้ มีอยู่มาวันหนึ่ง นายแย้มได้พูดกับวัวตัวนี้ว่า วันนี้ข้าจะพาเจ้าไปหาเพื่อนของข้าที่อยู่ในหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่ง ต้องเดินเข้าป่าขึ้นภูเขา ตัวของข้าจะพาเจ้าไปเป็นเพื่อน ดังนั้น นายแย้มและวัว ก็ได้ออกเดินทางทันที โดยที่ไม่รู้ว่าทางข้างหน้า จะมีภัยอันตราย มีสัตว์ร้ายชุกชุมอยู่ในป่า นายแย้มกับวัว ก็เดินไปเรื่อยๆ โดยที่ทั้งสองไม่ได้หยุดพัก กลัวไปไม่ทัน ก่อนตะวันจะตกดิน พอถึงป่าใหญ่ นายแย้มก็ได้คิดในใจว่า วันนี้เราเดินทางไปให้เร็ว ก่อนที่มันจะค่ำมืด ป่าแถบนี้มันอันตราย ในตอนกลางคืน นายแย้ม และวัวตัวนี้ก็ได้เดินอย่างเร็ว ทั้งวัวและนายแย้ม ก็พากันหิวโหย วัวตัวนี้ก็ไม่ได้หยุดพักกินหญ้า เพราะว่าเห็นใจ นายแย้มที่เจ้าของตัวเองเลี้ยงมา แล้วนายแย้มก็พูดออกมาว่า เดี๋ยวอีกข้างหน้าจะมีหมู่บ้าน พวกเราต้องเดินผ่านอีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้วค่อยผ่านป่าอีกที่หนึ่ง แล้วก็ถึงบ้านเพื่อนของข้า พอทั้งสองเดินมาถึง หมู่บ้านแห่งนี้ทำให้นายแย้มแปลกใจอย่างมาก เมื่อได้มองไปรอบๆบ้านหลังนี้ แล้วก็พูดกับวัวว่าทำไมหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีคนอยู่ เงียบหายกันไปหมด นายแย้มไม่รู้ว่า ในหมู่บ้านแห่งนี้ และในป่าแถบนี้ มีเสือโคร่งอาศัยอยู่ ในป่าแถบนี้ นายแย้มคิดในใจ แล้วก็เดินผ่านไปเรื่อยๆ โดยที่ว่าตนเอง และวัวก็ไม่ได้นั่งพัก ถ้าผ่านหมู่บ้านนี้ไปแล้ว นายแย้มและวัวตัวนั้น มุ่งหน้าเดินไป โดยที่ไม่สนใจ ในหมู่บ้านแห่งนี้ นายแย้มคิดในใจว่า เดี๋ยวก็ได้เจอเพื่อนเก่า แต่ทางข้างหน้าเป็นป่า ที่มีเสือและสัตว์ร้ายอาศัยอยู่ นายแย้มก็ไม่ได้หวาดกลัวอะไร เพราะว่าตอนสมัยที่เป็นวัยรุ่น นายแย้มเดินผ่านป่า แถบนี้เป็นประจำ พ่อนายแย้ม กับวัวเดินมาถึง ป่าแถบนี้ เป็นป่าที่อันตรายมากที่สุด นายแย้มกับวัว ก็ได้เดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มใกล้จะมืดค่ำแล้ว ทำให้วัวและนายแย้ม หิวน้ำเป็นอย่างมาก นายแย้มบอกวัวตัวนี้ว่า ถ้าเดินพ้นป่าแถบนี้ไปแล้ว ก็ถึงบ้านเพื่อนของข้า จู่ๆ นายแย้มกับวัว ก็ได้ตกใจอย่างมาก เมื่อได้เห็นเสือโคร่งตัวใหญ่ กระโดดจู่โจมเข้ามาทันที แล้วเสือตัวนั้นก็พูดว่า ตอนนี้ข้ากำลังหิวอย่างมาก ข้าจะกินพวกเจ้า เป็นอาหารมื้อนี้ของข้า แล้ววัวก็ได้พูดกับเจ้าเสือโคร่งว่า อยากกินพวกข้าเลย แล้วเสือโคร่งก็พูดว่า ไม่ได้ข้าหิว แล้ววัวก็พูดว่าถ้าท่านจะกินก็กินตัวข้าได้เลย แต่เจ้าต้องปล่อยเจ้าของของข้าไป ดังนั้น เสือตัวโคร่งก็ได้ตอบตกลง แล้วก็กินวัวตัวนั้นจนอิ่ม แล้วก็ได้เดินจากไป โดยที่ไม่กินนายแย้ม แต่อย่างใด นายแย้มซึ่งเป็นเจ้าของวัวตัวนี้ ได้เห็นเสือกินวัวของตัวเอง ที่ตัวเองรักวัวตัวนี้มาก ทำให้นายแย้มเสียใจ แล้วก็เดินเข้าป่าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึง หมู่บ้านเพื่อน แล้วก็ได้เจอเพื่อน ดังนั้น นายแย้มก็เล่าเรื่องราว ให้เพื่อนตัวเองให้ฟัง แล้วเพื่อนนายแย้มก็พูดบอกว่า วัวของเจ้าเป็นวัวที่ดี ซื่อสัตย์แก่เจ้าของ ยอมเสียสละให้เสือโคร่งตัวนั้นได้กิน เรื่องราวนี้ ก็ได้จบลงแล้ว ชาวนากับวัวผู้ซื่อสัตย์ ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอขอบพระคุณที่รับชม